ดีครับทุกคนกะจะมาละเลาะตอนเย็นนะ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วทุกคนมาเลาะเบ็ดกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะได้ปลากี่ตัวนะครับผมเก็บเบ็ดพร้อม กลัวกลัวนะครับผมแต่ก็ใจสู้ครับ
คันแรกก็หมานเลยครับทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรทุกคน ทุกคนปลาดุกนะครับผมปลาดุกก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ คันแรกก็เจอปลาดุกเลยนะครับผม ก็ตัวค่อนข้างไซส์ประมาณ 4-5 ขีดนะครับผม ก็โอเคนะทุกคนก็เราเอามาลง10คันเนาะเราก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้หรือไม่ได้เราไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับทุกคน แต่ก็คือว่าดีกว่าเราไปซื้อกับข้าวเขากินนะทุกคน ที่นี่ปลาดุกไซส์นี้ก็ถ้าเราไปซื้อเขาก็ตัวหนึ่งประมาณ 50-60 บาทนะทุกคนจะว่าไปนะ ที่หลังสวนปลาแพงนะทุกคนบอกไว้เลยว่าแพงมากนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะ ทุกคนผมอาจจะได้ถ่ายอาจจะไม่ครบทุกคันนะทุกคน
ฟาวนะ
คันนี้ก็เฮ้ยทุกคนเจออีกแล้วหมานอีกแล้ว
คน
คันเมื่อกี้พลาดนะครับผมคันที่2มาคันที่3ทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมานนะทุกคน แต่ตัวนี้ก็เล็กเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะทุกคนแต่ไม่นิดหรอกก็อันนี้น่าจะไซส์ประมาณขีดหนึ่งก็เล็กกว่ากันเยอะนะทุกคน แต่ก็โอเคอ่ะก็อย่างน้อยก็น่าจะมีกับข้าวเช้าแล้วล่ะทุกคนนะครับ ก็ไปดูต่อทุกคน ไปคันที่4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อันนี้หลุดนะทุกคนฟาวนะ
เฮ้ยทุกคนลุ้นลุ้น เว้ยเฮ
ฟาว
ลปลาหลุดทุกคนไปดูเรื่อยๆ ทุกคนเชื่อไหมว่าผมถ่ายไม่ครบทุกคันนะทุกคนบางคันก็เหยื่อยังอยู่นะ
อันนี้เหยื่อยังอยู่นะทุกคน
บางคันก็เหยื่อหมดนะครับผม ก็สรุปง่ายๆนะครับ สรุปเลยดีกว่า ก็คันนี้ก็ไม่มีเหยื่อทุกคนนะก็สรุปเลยว่าได้ปลามา2ตัวนะครับ